สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรนะร้านจ๊ะซีฟู้ดนะคะทุกคน เราได้ที่ทานอาหารแล้วได้ทานซีฟู้ดนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยตรงนี้เขาเรียกว่า หาดสุชาดานะคะอยู่ใกล้ๆกับ หาดแสงจันทร์นะมันก็หาดสุชาดามันก็คล้ายๆกับแสงจันทร์อ่ะมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยท่าน้ำก็จะเป็นเซี่ยวๆอ่ะ ทุกคนแล้วมันใกล้ท่าเรือด้วยมาบตาพุดนะตรงนู้นนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ นู่นตรงนู้นน่ะ ใช่ป่ะ ไม่มั่นใจว่าเขาเป็นมาบตาพุดหรือเปล่าน่าจะใช่มีอันเดียวนี่แหละทุกคน เนี่ยตอนนี้เรานั่งอยู่ในซุ้มนะอากาศตอนนี้นะคะมันบ่าย 3กับจะบ่าย 4แล้วอากาศดีลมทะเลมาแล้วก็เย็นด้วยนะ เนี่ยซุ้มไม้ไผ่ดีมากเลยเนี่ยมีต้น อะไรต้นมะพร้าวนะทุกคน ดูฟีลลิ่งแบบ เป็นกระท่อมกระท่อมนะทุกคนนี่เดี๋ยวจะไปดูพาไปดู นี่เลย คือร้านเยอะมาก ไม่รู้จะกินร้านไหน นี่ ละล่าละล่า คือจะบอกว่าอารมณ์ดีมากเลยเพราะว่าแดดไม่ร้อนนะ นี่มาเที่ยวเด้อมาเที่ยว นี่นะเรานั่งอยู่ในซุ้มนั้น เนี่ยบรรยากาศดี ยิ่งมาตอนเย็นนะเธออากาศยิ่งดีกว่านี้บอกขอบอกทรายก็เดินได้นี่ เดินไปโลด จอดรถไว้ ข้างทางตรงนั้นแล้วก็เดินมา วิวเลยได้แล้วเหรอ ได้ซาซิมิแล้วทุกคน ทุกคนเนี่ยเรียกซาซิมิปลาหมึกนะ ไซส์200อะหมดเหลือไซส์300 บาทนะ ว้าว กินเลยเด้อก็คือจะมี2ตัวนะทุกคนเนี่ยเอาเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้จะเป็นยังไงนะ อันนี้ไข่อะไรก็ไม่รู้เนาะ ว่ามีผักมีเครื่องเคียงให้ น้ำตัวใสมากเลยใสกิ๊กเลย ก็กินคู่กับอันนี้
ยังขยับอยู่เลยนะ
เฮ้ยมันขยับอยู่ทุกคน นี่น้ำจิ้มแล้วก็มีอะไรเนี่ยมี
ซาซิมิ
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
วาซาบิ
วาซาบิ แล้วก็น่าจะพวกโชยุหรือน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ ไหนมันกระดิกอยู่เหรอ ไหนกระดิกตรงไหนอะ ไหนมันกระดิก
ตอนมามันก็เด็กอยู่ ตรงนี้
ไหนตรงไหน
แต่ตอนนี้มันสงบแล้ว
มันตายไปแล้วทุกคนอุ้ยมันกระดิกทุกคนฉันจะกล้ากิน ไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วก็จะกินแล้วนะ
นี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ส้มตำนะ
ส้มตำปู
ส้มตำปูปลาร้านัวๆนะ
ปูทะเลนะ
ปูทะเลด้วยทุกคนนี่ ไม่ใช่ปูไอ้นั่นนะปูนาอะไรนะไม่ใช่นะ นี่ปูทะเลเด้อนี่อันนี้70 บาทนะนี่ จิ้มค่ะจิ้ม จิ้มอันไหนจิ้มอันนี้เหรอ เฮ้ยใส่เยอะไป เอา น้ำจิ้มใส่ทีนี้ จิ้มเยอะๆนะ เอากิน เนี่ยทุกคน ก็จิ้มนะ อ่ะครั้งแรกนะไม่รู้จะท้องเสียหรือเปล่าเนี่ยที่ไม่กล้ากินเนี่ยกลัวท้องเสีย อ่ะกินแล้วนะ มีความหนึบหนับ หวาน ได้อยู่ได้อยู่อร่อย อันนี้น้ำจิ้มอะไร
อ๋อ
อะไรโชยุ มันยืดๆอ่ะ อ้าวอีกหนึ่งคำเป็นไงแซ่บบอก ดีทุกคนต้องลอง ซาซิมิ มา อร่อย อร่อย แล้วเคี้ยวเป็นนานๆใช่ป่ะ มันจะกรอบกรอบ แล้วพอจะกลืนมันหวาน เนี่ยกรุบกริบกรุบกริบ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเมนูก็คือทะเลผัดฉ่ารวมมิตรนะจานเล็กนะเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะว่าจะอร่อยไหม มาทุกคนอีกเมนูหนึ่งเป็นทะเลผัดฉ่าจานเล็กนะ มาช่ำๆเลย กุ้งเกิ้งเพียบ ตัวใหญ่ๆกุ้งนะ เนี่ย น่ากิน เดี๋ยวกินให้หมดเลยนะคะเป็นอาหารเย็นของวันนี้นะคะเราก็ จะปิดคลิปของวันนี้แล้วใช่ไหม ปิดคลิปของร้านนี้นะคะ แล้วเราก็จะขอ อร่อยกับอาหารมื้อเย็นก่อนนะคะทุกคน น้องมิยา น้องยาบ๊ายบายเร็ว กินหน่อยให้ป๊าป๊าป้อนหน่อย ไหนน้องอยู่ไหนเอ่ย ป๊าป้อนหน่อย ยอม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 เราจะบอกว่าความอร่อยของเราจะมีทั้งหมด3อันนะ1อร่อย2อร่อยมาก3อร่อยมากๆนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะร้าน ป้าจ๊ะนะ อร่อยนะคะทุกคน เนี่ยดูจาก การกินปลาหมึกของเราหมดแล้วซาซิมิหมดแล้ว อร่อยนะ
แต่รสจัด
นี่ แต่ว่าใครที่กินรสจัดไม่ได้นี่ต้องบอกเขานะ เมื่อกี้เราก็บอกว่าปานกลางแล้วนะ เผ็ดมากแม่ วันนี้นะคะ ค่าเสียหาย 620 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหลังจากนี้เราก็จะไปดูที่พักนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปดีๆนะคะ จากแพรรี่มีอาร์ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าค่ะ